ทำไมถึงอยากให้น้องไปเรียนแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศครับ
เหมือนเขา มันเป็นความฝันของเขาอะค่ะ เราก็เลยแบบ ถ้ามันมีโอกาสที่เขาไปได้ เราก็อยากให้เขาไป ค่ะ
เอ่ออยากอยากให้น้องได้ภาษาเยอะกว่านี้หน่อย
จริงๆแล้วก็เลยอยากให้ลูกไปเปิดประสบการณ์ แล้วลองไปดูว่าเอ่อเมืองที่จะไปเนี่ยชอบไหม แล้วก็ลักษณะของความเป็นอยู่ที่อังกฤษเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
อยากให้น้องมีประสบการณ์ในชีวิตค่ะ อยากให้น้องเขาได้ไปเรียนรู้ที่อื่นบ้าง อยากให้เขาไปหาประสบการณ์ในชีวิตว่าเออมันเป็นยังไงทางไปอะไรอย่างเงี้ย เพื่ออนาคตของเขา
อันนี้เป็นการบินครั้งแรกตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นอยู่ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันครับ
แล้วคุณแม่ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นการบินครั้งแรก
ตื่นเต้นไหมเอ่ย
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นมาก
เป็นครั้งแรกนะที่แบบลูกไป หาประสบการณ์เองเนาะ ก็คิดว่าอันเนี้ยก็น่าจะเป็นการ หาประสบการณ์ที่ตื่นเต้นทั้งแม่ทั้งลูกนะก็อิงก็หาข้อมูลแล้วก็เตรียมการทุกอย่างด้วยตัวเอง เราก็ทำหน้าที่ในการ support เขาค่ะ
ต้องเตรียมตัวก่อนไหมก่อนบินไหม
ค่ะมีเตรียมตัวเยอะอยู่ค่ะ ก็มีเรียนเพิ่มนิดหน่อยค่ะ
จริงก็อาจจะแบบหาข้อมูลไว้ก่อนหน้านี้นิดนึงไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าก็จะดูพวกสถานที่เรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ของทาง BeWise ก็ได้แนะนำสถานที่เป็น เอ็น ซี จี ใช่ไหมคะ ก็ไปดูแล้วก็เป็นสถานที่เรียนที่โอเคค่ะ แล้วหลักๆก็จะมีที่พี่มิ้นนะคะเขาก็จะส่งข้อมูลมาให้ตลอด เรื่องรายละเอียดต่างๆ ก็จะให้ทางที่พวก BeWise ช่วยหมดเลยค่ะ
ก็ฝึกเรื่องการ เอ่อ ไอ อี ไอ อี เอส อี ผมฝึกการทดสอบภาษาทุกวันนะครับผม แล้วบางวันก็อาจจะคุยกับเพื่อนหนักเป็นชั่วโมงเลยก็ได้ครับเพื่อนคนต่างชาตินะเพื่อการเตรียมตัวครับผม
แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเตรียมใจค่ะ ตื่นเต้นแล้วก็อาจจะคิดถึงครอบครัวด้วยค่ะ
กังวลไหมครับก่อนใช้บริการของ BeWise
ก็มีความกังวลนิดหน่อย แต่ว่าพอเราไปศึกษาไปดูข้อมูลไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันกลับไปว่าเออได้ข้อมูลที่แบบโอ้ BeWise เขาน่าเชื่อถือนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคไว้วางใจ
ก่อนหน้านี้ก็มีการหาข้อมูลของสถาบันไว้เบื้องต้นบ้าง ก็เลย แบบสถาบันมีความน่าเชื่อถืออะเราก็เลยไม่ไม่ค่อยห่วงเรื่องนี้เท่าไหร่ คือสามารถที่จะแบบเช็คได้อะไรได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ติดต่อสะดวกด้วยง่ายด้วย
จริงๆแล้วเราได้มีโอกาสประชุมออนไลน์นะกับทาง BeWise นะก็สองสองรอบมั้งพร้อมกับลูกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ก็ก็มีคำถามอะไรเขาก็ให้ถามอะไรเงี้ยนะเขาก็มีการแชร์เรื่องของวิธีการในการ manage นะว่าจะทำอะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ส่วน พอหลังจากที่เราได้มีการประชุมแล้วเราก็มีความวางใจในระดับหนึ่งเนาะว่าเออในสิ่งที่ลูกจะเรียนประสบการณ์ที่ลูกจะได้รับเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอใกล้ๆเนี่ยเราก็เพิ่งได้รับเขาเรียกอะไรนะ contact นะสำหรับ host นะก็เราก็ได้มีโอกาสอีเมลแล้วก็คุยกันกับทาง host อะไรเงี้ยเออก็เขาก็ถือว่าเขาก็เอ่อ response ได้ดีมันก็เลยทำให้เราก็มีความอุ่นใจมากขึ้นเพราะลูกเราไปอยู่กับเขาก็เดือนหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะก็อันนี้ก็ก็คิดว่าเป็นอะไรที่ที่ที่ดีอย่างน้อยเราก็มีความมั่นใจแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย BeWise ก็มี พี่ที่จะไปแนะนำน้องๆไปอยู่ด้วยอะไรเงี้ยเออมันก็ทำให้เราอุ่นใจได้ในระดับหนึ่งค่ะ
แล้วคุณพ่อคุณแม่อยากฝากฝากอะไรถึงน้องครับที่ว่าน้องเดี๋ยวน้องจะไป
อือฮึ
ไปอยู่ทั้งสี่สัปดาห์ห่างกันทั้งสี่สัปดาห์ไกลหลาย
ก็ขอให้ตั้งใจเนาะ ตั้งใจแล้วก็ต้องช่วยเหลือตัวเองหน่อยเนาะมันไม่อยู่เหมือนกับพ่อแม่ที่บ้านเรา
แล้วอยากน้องกลับมาแล้วแบบว่ามีคาดคาดหวังให้น้องได้อะไรกลับมาบ้างครับนอกจากแบบประสบการณ์ของตัวเองมีแบบอยากให้ได้ภาษาเพิ่มขึ้น
ใช่ อยากให้ได้ภาษา อยากให้ได้ประสบการณ์การเรียนรู้ในการใช้ชีวิต แล้วก็เอาภาษาเนี่ยนะมาต่อยอดเพื่อที่จะแบบในระดับต่อไปเรื่อยๆของเขา ถ้ามีโอกาสอีกก็อยากให้เขาได้โอกาสแบบนี้ไปเรื่อยๆ